ก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบ
ขออนุญาตอยู่หลังเลนนะครับ
เนาะ อืม วันนี้เนาะ คนที่ไม่ชอบหนูก็ต้องขออภัยนะคะแต่ว่าสำหรับพี่นัทเองเนี่ยหนูก็ยังไม่อยากตัดสินอะไร เพราะว่าในมุมของพี่นัทที่มาอยู่กับเราอ่ะมันเป็นอารมณ์เหมือน มันก็เหมือนแค่คนหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ถูกครับ
ในความรู้สึกหนูคือแค่นี้
สวัสดีค่ะ
มันก็อาจจะมีทั้งคนที่ไม่ชอบ
อืม
ที่เกลียดพี่นัท
อืม
แต่ถามว่าวันนี้คนที่เกลียดพี่นัทพี่นัทก็ต้องโอเคกับความรู้สึกของเขาเพราะว่า
อืม
มันห้ามเขาไม่ได้ถูกไหม
เราไปห้ามความรู้สึกใครไม่ได้
ใช่ มันห้ามความรู้สึกของคนไม่ได้ว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีกับเรากับการกระทำของเราที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามแต่หรือบางคนเนี่ยไม่ได้มีเหตุผลในการที่จะ
ใช่ อืม
ชอบหรือไม่ชอบกันหรอกเขาเรียกว่า first impression ที่แบบมองเห็นหน้าครั้งแรกไม่ชอบแล้วก็ยังมี
อืม ไม่ถูกชะตาเรียกว่าง่าย
อ่า ใช่ก็คือไม่ถูกชะตาก็มี
ๆอืม
เออทีนี้เนี่ยช่วงมันมีช่วงระยะเวลาเนี่ยที่พี่นัทเข้ามาอยู่กับ VR มาทำกิจกรรมกับน้องๆมาอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ พี่นัทรู้สึกยังไงเอาหนูถามก่อน
เอาความรู้สึกพี่นัทเลยนะ
อืม
ที่แรกพี่นัทอะอยู่กกอกมา2 ปีแล้ว
ค่ะ
พี่นัทก็จะรู้จักลีอาแค่แวบๆแค่ไปรับค่าคอม
อืม
ของเขิงก็ไม่ได้ขายอย่างจริงจัง
อืม
อืม แล้วจนมาวันหนึ่ง ชวนมาทำบุญ
อ่า
ในวัดที่เราเคยคิดว่าเราอยากจะมาทำบุญเมื่อปีที่แล้ว
อ่าแต่ไม่ได้มา
แล้ว เราเลยได้มา แล้วเราเห็น การทำบุญของบอส
อ๋อหมายถึงที่รอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ที่วัดสว่างนนคูณครั้งแรก
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เห็นอะไรบางอย่างว่าการทำบุญของบริษัทลีอามันไม่ได้ทำบุญโดยเฉพาะเงินอย่างเดียว
อืม
ลงทั้งแรง ลงทั้งใจ
ค่ะ
ลงทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ พอเข้ามาสัมผัสแล้วก็ ทำให้รู้ว่า บอสไม่ได้เคยแคร์คำพูดใคร
อืม
ไม่ว่าพี่นัทจะเป็นยังไงหรือกระแสจะโจมตีเข้ามายังไง
อือฮึ
บอสยึดมั่นในสายตาตัวเอง
อืม
ยึดมั่นใน ที่จะช่วยคนน่ะ นะที่จะช่วยคนเหมือนอย่างที่บอสพูดว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นแต่พี่นัทก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายแต่ว่าที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกสบายใจ
อืม อืม อืม
เราอยู่กัน ผ่านมา2 เดือนเนาะ2 เดือนเกือบเข้า3 เดือน
อืม
เรารู้สึกว่าเราเหมือนอยู่เหมือนครอบครัวถึงเราจะไปไปมามาบางทีเราก็เกรงใจ
ค่ะ
นะ แต่เราก็ ชอบที่ระบบการทำงาน
อืม
ไม่มีระบบคำว่า เจ้านาย หรือลูกน้อง
ค่ะ
มีแต่ระบบที่เขาเรียกระบบอะไรดีล่ะบอสมีแต่ว่า
ครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัวกันนี่แหละ
ครอบครัวมีแบบ
ครอบครัว
อืม
ครอบครัว มีแต่ระบบครอบครัว ใพระคุณมากกว่าพระเดชนะเอออย่างนั้นนะ
ค่ะ
FC เนาะ แล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสพี่นัทในหลาย ๆ เรื่อง
อืม
อืม
หนูพูดกับพี่นัทเสมอนะว่า
อืม
คำว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นของหนูอะหนูไม่ได้หมายถึงหนีคนนะ
อืม อืม
แต่มันคืออารมณ์แบบ
อืม
มันคืออารมณ์ที่มันร้อน
อืม
อารมณ์ที่เป็นทุกข์
อืม
ในวันที่พี่นัทเข้ามาหนูไม่รู้หรอกมันมีเรื่องราวอะไร
อืม
แต่หนูรับรู้ได้แค่ว่าคนคนนี้เป็นทุกข์มา
อืม
พอคนคนนี้เป็นทุกข์มาแล้วมาอยู่ตรงเนี้ย หนูพูดกับพี่นัทเสมอว่าเรื่องราวใน ข้างหลังที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราทิ้งเราได้ไหมล่ะถูกไหมเนาะปู่เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
เราทิ้งมันได้ไหมถ้าจะมาอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
ใช่
ไม่ต้องเอาความโกรธหรืออะไรหรืออะไรก็ตามแต่
ใช่
มา
อืมใช่
คือ หนูจะบอก FC ทุกคนว่าหนูมาที่นี่ หนูไม่เคยแบกอะไรมาเลย
อืม
หนู
มันไม่มีเรื่องดราม่าที่นี่ถูกไหมเพราะว่าหนูเองหนูก็ไม่ฟังพี่นัทถูกป่ะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่
เออ
บอสจะบอกเสมอว่า ใครจะเป็นยังไง พี่นัทปล่อยเขาไป เขาพูดได้ ตัวเราเป็นอย่างเขาพูดไหมแค่นั้นพอ
มันเป็นอย่างนี้
อืม
การที่คนสองคนหรือกลุ่มคน
อืม
รู้สึกไม่ชอบกันมันอย่างที่หนูบอกมันมีแค่คำว่าชอบ
อืม
กับไม่ชอบมันไม่มีใครถูกใครผิดนะคะ
อืม
อืม
ในมุมของอีกคนหนึ่งก็คือเราก็ถูก
อืม อืม
ในมุมของเราเราก็ถูกเพราะฉะนั้นต่างคนมันแค่มองต่าง
อืม
การไม่ชอบกันคือมันคือสิทธิส่วนบุคคลถูกไหมปู่
ใช่ครับ
อืม
เราจะไปด่าเขากลับก็ไม่ได้
อืม
เพราะเราเองก็รู้สึกไม่ดีกับเขา
อ่ะ
อืม
นะครับ
เขาจะว่าเรา
อืม
เวลาเราไปว่าเขามันก็ต่างคนต่างว่ากันมันก็ต้องรู้สึกไม่ดีต่อกันไม่ว่าใครก็ตามแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูถึงได้บอกว่าถ้าพี่นัทมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
เรื่องราวที่มันเป็นดราม่าหรือก็ตามแต่หนูไม่เคยรับเลย
อืม
หนูไม่ฟังพี่นัทด้วยซ้ำถูกไหม
แม่น
หนูพาพี่นัททำอย่างอื่น
ใช่ เราอยู่นี่เราไม่เคยพูดถึงใครเลยนะ
หนูบอกพี่นัทว่าวันนี้คนเกลียดพี่นัทเยอะนะ
อืม
เยอะ
คนเกลียดเป็นร้อย คนรักนะ
นะครับอ่ะนะครับตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
คนรักเป็นร้อย
นะครับ
ย้
คนเกลียดเป็น
นี่แหละตัวนี้แหละที่
ำไม่ต้อง
ล้าน
ผมอยากจะ
ตรงนี้แหละ
ย้ำเอออย่าย้ำ
ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวดูผมนะ
เออ
คือตรงนี้ผมอยากให้สังคมมอง
เออ
นะครับมองตัวผม
อืม
เออ
ผมเนี่ย
คนเกลียดทั้งประเทศ
นะครับ คนเกลียดทั้งประเทศ
ใช่โอ้ทำไม
นะครับพี่นัทนี่ยังเด็ก
พี่นัท
ทำไมทำได้ถึงขนาด
ๆยังเด็กมาก
ฮะเด็ก
นี้ครับ
เออ
เลยเหรอ
นะครับ
ใช่หนูจะบอก
คือเด็กๆมากครับ
อืม
คือผมต้องบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้อง
อืม
FC นะครับณปัจจุบันเนี้ย
อืม
คือผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย
อืม
มองเหมือนผม
อืม
ผมผ่าร้อนฝ่าหนาวมาเยอะแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับโลกออนไลน์
อืม
ตาขอเสียง
อืม
ซึ่ง
หน่อย
ผมก็ไม่ใช่คนดีเด่น
ส่งเสียงหน่อยป้าไป
แต่ทำไม
อืม
สวัสดีครับ
FC คิดฮอด
แต่ทำไมสังคมนะครับถึงให้โอกาสผม
อ่ะผลหาไข่
ผมใช้ความอดทน
อืม
นะครับไม่ว่าจะมีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิต
อืม
จะด้วยถูกคนเหยียดย่ำคนดูถูก
ค่ะ
อืม
บางทีผมไม่ผิดแต่ผมต้องแสดงตัวเป็นคนผิดก็มี
อืม
ถูก
อืม
ใช่
ไหมครับ
ถูกถูก
เพราะอะไรเพราะว่าเราอยู่กันหมู่มาก
อืม
เราก็ต้องฟังเหตุผลบางทีบางสิ่งบางอย่างคนที่ยอมรับความผิดเนี่ยทั้งที่ตัวเองไม่ผิดเนี่ยนั่นคือเป็นการบ่งบอกถึงจิตใจของคุณว่า
อืม
คือคุณไม่ผิดแต่คุณยอมรับผิดเพื่อให้มันจบเรื่องราวปัญหา
ถูกต้อง
คือในบางสิ่งบางอย่าง
ใช่
อืม
คือผมอยากให้สังคมมองว่าตรงเนี้ย ถ้าเข้ามาอยู่เป็นรีอาก็คืออยู่กับผมเป็นครอบครัว
อืม
ผมอยากให้สังคมนะครับ เปิดโอกาสให้โอกาส
อืม
เราดูเขานะครับดูซิว่าเขายังสามารถที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาได้ไหมในเมื่อปู่มหามุนียังเปลี่ยนได้
ยังเปลี่ยนได้
อืม
ผมบอกตรงๆนะครับว่าผมเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์
อืม
ไม่เคยมีใครชอบผมเลยตั้งแต่ทีแรก
อืม
ผมบอกว่าให้ดูผมไปว่า ผมจะแสดงสปิริต ความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อ FC ไม่เห็นแก่ได้
อืม
ไม่นำพาไปในสิ่งที่ไม่ดี ผมเข้ามาเริ่มต้น จนถึงณปัจจุบันเรื่องทุกเรื่องดราม่าในบ้านกกอกผมจบเกมให้หมด
อืม
อืม